โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ครับ
ไปเรียนอะไรยังไงที่ไหนครับแดน
ก็ไปเรียนภาษาก่อนครับ แล้วก็จะมี take course สั้นๆ เรียนฟิล์มกับเรียน sound เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืม
ที่
ประมาณตอนนี้น่าจะเป็น6 เดือนนะครับ
อืม ที่ไหนครับ
ที่อังกฤษครับ
โอ้6 เดือนนานมากเลยนะครับ
<laughs>
อันนี้วางแผนไว้นานยังคะแดน
แล้วงานทำไม
ก็ จริงไม่ก็ พอเริ่มรู้ว่าตัวเอง แบบ ต้องการวัตถุดิบในสมองเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องการให้สมองพักผ่อนหน่อยครับเพราะว่า อยู่นี่เราต้องคิดงานตลอดเลยครับคิดทุกวันเลยอะอยากแบบ ลองไปให้สมองได้โฟกัสที่ อะไรแค่ชิ้นเดียวก่อนแล้วก็ มันจะเป็นการวางรากฐานของเราในอนาคตด้วยครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจ
ที่จะไป
ปุบปับนิดนึงไป
ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ผมตันนะครับตัน ในเรื่องของการแบบคิดงานหรือว่าอะไรก็ตามอะคือเราอาจจะทำงานเร็วแล้วก็ทำงานหลายชิ้นไปหน่อยครับพอทำงานหลายชิ้น มันใช้พลังงานในการคิดเยอะมากเลยครับแล้วมันก็มันหมดเร็วมาก
เป็นเพราะว่าหนังเรื่องที่แล้วไม่ค่อยประสบผลสำเร็จอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่แดน
ไม่เกี่ยวครับหนังเรื่องที่แล้วก็ ในเรื่องของรายได้ก็ได้เท่ากับเรื่องแรกนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหาครับซึ่ง มันเป็นเรื่องของกระบวนการความคิดของตัวผมเองมากกว่าครับแล้วก็ หลายๆหลายๆคนพอผมแค่พูดมานิดเดียวหลายๆคนก็บอกว่าเออไปพักเถอะอย่างเงี้ยครับ
แต่มุมมองการทำงานกับการเรียนมันค่อนข้างแตกต่างกันแดนจะยังไงอะคะมัน
เออ
อ่า
เรียนมันก็คือการเรียนแต่ว่าการทำงานก็คือการ
ก็คือเรียนเนี่ยคือเหมือนผมหยุดคิดงานเลยครับ ทุกคนก็บอกว่าให้หยุดคิดทุกอย่างอะไรเงี้ยก็มุ่งหน้ากับเรื่องเรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไอ้สิ่งที่เรียนเนี่ยมันจะมาต่อยอดงานผมในอนาคตนะครับซึ่ง ซึ่งประชุมกันไว้หมดแล้วเรียบร้อยครับว่ากลับมามันจะมีงานอะไรอยู่บ้างครับ
มันจะเสียโอกาสไปไหมฮะ6 เดือนมันหลายๆอย่างทั้งหนังทั้งละครทั้งเพลงอะไรของเราที่เงียบหายไปเลยค่ะ
เออใช่
ก็คือ เนี่ยครับช่วงนี้เป็นช่วงของการประชุมครับว่า กลับมาจะทำงานอะไรครับมันมีคนเตรียมงานไว้หมดแล้วครับมันก็มีทั้งจริงๆต้องมีถ่ายหนังอาจจะแบบ กลับมา10วันตอนกลางๆแล้วก็มาถ่ายหนังก่อนแล้วก็บินกลับไปใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีงานเพลงมีซิงเกิลเดี๋ยวจะมีอัลบั้มรวม เพลงของแดนแล้วก็มีเพลงใหม่อย่างเงี้ยมีไปถ่าย MV ที่อังกฤษอยู่บ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ มันก็มีงานที่เตรียมไว้บ้างอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมคิดให้เสร็จที่นี่เท่านั้นเองครับ
แดนคะหลายคนบอกแดนค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็บ่นที่จะแบบออกจากวงการการเลือกเรียนเป็นวิธีทางออกหรือเปล่าคะ
ก็ เขาเรียกว่าค่อย จะใช้ว่าอะไรครับ
step แรกในการออกจากวงการหรือเปล่า
พัก
ค่อยๆเฟดหรือเปล่า
ก็พักไป อยู่กับตัวเองก่อนนะครับแล้วก็คิดทบทวนซะดีๆว่า ตัวเองจะอยู่ตรงไหนอะไรครับในอนาคตจะทำอะไรกันแน่อะไรเงี้ย
มันเหมือนแบบเรามีปัญหาเยอะหรือว่าถึงหาทางออกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไงครับเหมือนเราเจอ
แดนคะไปนะ
ผมไม่มีปัญหาเลยครับผมเป็นคนมีความสุขกับชีวิตมากครับแต่
ปัญหา
เราก็ทำงานตรงนี้มานานนะครับ ก็แค่อยากจะรู้ว่าสุดท้ายเราใช่ไหมอะไรเงี้ยครับเราอยู่ตรงนี้เราใช่ไหมอะไรเงี้ย
เอ้ย
แดนคะไปนานอย่างนี้แล้วน้องแพตตี้ล่ะคะมีการคุยกันยังไงบ้าง
ก็คือเราพูดคุยกันตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วครับนี่พอแบบผมเกริ่นน้องเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็บอกก็ไปสิอะไรเงี้ยครับไป3เดือนไป6เดือนไปอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ
จริงๆน้องก็ชื่นชอบด้านนี้น้องก็มีสนใจอยากจะไปเรียนพร้อมเรา
ผมก็ถามเหมือนกันนะครับว่าจะเรียนหรือเปล่าจะอะไรเงี้ย
เรียนด้วยกันไหม
เราจะได้
แต่เหมือนเขาก็ยังมีติดงานเดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์มีอะไรของเขาอีกอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไม่เป็นไรก็แค่บอกเขาไว้ว่าจริงๆ
อืม
ปีนี้เขาก็น่าจะหาอะไรทำด้วยนะอะไรเงี้ยฮะ
ห่วงเรื่องความสัมพันธ์กับระยะทางไหมคะ
โอ้
ไม่ครับผมว่า คือชีวิตคนเราอ่ะมันสมมติคนที่อยู่ด้วยกันจริงๆมันก็ต้องมีแบบ มีอีกฝ่ายที่ต้องเดินทางไปทำงานหรืออะไรมีเหตุผลอะไรที่ต้องมีการแยกกันบ้างอะครับมันก็เป็นเรื่องของการพิสูจน์ด้วยแหละว่าสุดท้ายเราถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตของเราปกติแบบนี้มีการเดินทางมีการทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำในชีวิตเนี่ยมันเราอยู่ด้วยกันได้แค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ห่วงน้องเขาไหม
อะไรนะครับ
ห่วงน้องเขาไหมคะ
หวงเหรอครับ
ห่วงห่วง
อ๋อ ผมไม่นะผมว่าน้องเขาก็เป็นคนที่ ผมถือว่าเป็นเด็กที่มีความคิดโอเคคนหนึ่งนะครับมัน แล้วเขาก็มีที่บ้านมีพี่น้องมีอะไรที่คอยดูแลเขาอยู่แล้วครับ
เห็นว่าวันเกิดที่ผ่านมา
จะบอกว่า
ครับ
วันเกิดเป็นไงบ้าง
วันเกิดอะครับวันเกิดก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ให้ ก็ให้ของเล็กๆน้อยๆครับคือส่วนใหญ่จะให้วันอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่วันเกิดอะไรเงี้ยครับของชิ้นใหญ่ๆนะครับ
มีคำอวยพรอะไรให้น้องไหมครับ
<laughs> ก็อวยพรปกติครับก็แค่บอกว่าเออให้ อย่าปล่อยให้แบบ ตัวเลขนี้มันผ่านไปโดยที่มองย้อนแล้วว่าปีนี้ไม่ได้ทำอะไรให้กับชีวิตเลย
แล้วเดี๋ยวขอจะคือถ้าเรากลับมาอาจจะไม่เห็นเราทำอะไรสักอย่างไปก็อาจจะเป็นได้หรือว่ายังจะทำเหมือนเดิมทุกอย่างทั้งผู้จัดละครหนังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือกลับมามีเล่นหนังแน่ครับมีเล่นหนังกับ มีตัวซิงเกิลเพลงนิดหน่อยแน่ครับส่วน ละครแต่ว่ามันจะมีงานกำกับที่ยังค้างอยู่ประมาณ 2-3 โปรเจกต์แต่ว่าต้องเบรกไว้ก่อนนะครับแต่กลับมาก็ตอนนี้ก็ให้คนเขียนบททิ้งไว้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ประมาณถ้าเราบอกว่าแบบ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว